สวัสดีครับผม เมื่อนี้สิพามาขึ้นคันนามุมคนขับนะครับ ก่อนเฮาสิขึ้นคันนาเฮาก็ไล่ดินให้มันใกล้เคียงระดับซะก่อนนะครับพี่น้องแล้วก็เอาดินม้วนมันสูงมาฝากไปขึ้นคันนาแบบตัวนี้นะครับนี่ เพราะว่าเฮาสิได้ขึ้นรอบเดียวมันจบนะครับ ตัวนี้ก็เป็นเสริมคันเก่าครับบ่ได้ใส่ดินหลายปานขึ้นคันใหม่ เสริมคันเก่าให้มันอ้วนมันใหญ่ขึ้นให้มันรับน้ำได้นะครับน้ำให้ใหญ่ กะเทคนิคการขึ้นคันนากะ ผมก็แนะนำนะครับพี่น้องสำหรับมือใหม่นะครับมือเก่ากะผิดถือก็ขออภัยนะครับสำหรับผมเคยเฮ็ดมากะอุ้มดินให้มันเสมอกันครับลากเอาหม่องมันสูงไปขึ้นคันนานะครับ ก่อนสิลากเอาขึ้นหม่องมันสูงไปขึ้นคันนาก็เพราะว่า ถ้าเฮาขึ้นคันนาก่อนแล้วเฮาไล่ดินมาถมคันนามันก็สิต่ำลงนะครับมันก็สิได้ขึ้นอีกรอบสองมันบ่แล้วนะครับพี่น้อง แต่ก่อนผมก็เฮ็ดแนวนั้นอยู่นั่นล่ะ แต่หัดรถใหม่ๆ มันก็เอามาถมเนาะพี่น้องเฮาขึ้นคันนาเฮาจิกเอาดินใกล้ๆขึ้นนะแม่นบ่เฮาดินมาถมแล้วคันนามันก็ต่ำลง มันก็บ่เป็นตาเมืองนะครับเฮาก็ต้องได้มาขึ้นอีกรอบสองเฮาต้องย้ายดินม้วนมันสูงมาขึ้นคือเก่า เอาบ่เว้าหลายยายห่างครับเดี๋ยวผมสิป้านให้เบิ่งอุ้มดินให้มันเสมอกันใบมีดต่อใบมีดพี่น้องแล้วอัดตีนไปนำมันสิว่าเป็นข้อใส่กอกนะครับ แล้วก็พยายามไม่ยกใบมีดสูงครับถ้ายกสูงหลังมันจะแหลมนะครับ เอาแบบว่าไปอัดเขาน้อยนึงยกขึ้นน้อยเดียวครับยกขึ้นจักซ้ำยกใบมีดขึ้นน้อยนึงครับให้มันกบหลังมันไป เพราะว่าตัวนี้มันเป็นงานเสริมคันนาเก่าบ่ได้ป้านใหม่ครับ ถ้าเขาป้านใหม่เลยนี่มันก็ต้องได้ใส่ดินหลายนะครับ นี่ดินนี่ผมก็สิป้านรอบเดียวเลยครับนี่ เอารอบเดียวสุดหมดแล้วครับสุดเขตสุดแดนหมดละ นะครับผมลากมาเอาหมองมันสูงนะครับเนี่ยมันเป็นสันโนนอยู่นี่ นี่มันอยากเป็นแองอยู่กลางสันโนนนี่ก็พอดีลากขึ้นขั้นแท้แล้วก็สิหาระดับสูงต่ำเก็บงานให้หน้าเท่านั้นนะครับ งานนี่ก็เหมา26,000คือเก่าครับงานเก่าของงานเดิม สั้นแหน่จังหน่อยก็บ่พันว่ากันเด้อพี่น้องกล้องมันบ่ค่อยโฟกัสปานใดครับ เป็นสั้นๆแหน่อยู่รถมันสั่นครับ รอบแรกเขาก็อุ้มดินให้มันเต็มใบมีดเลยพี่น้อง อุ้มให้มันจนเกือบล้นหมดแล้วครับอัดขึ้นไปหลังก็สิกลม รอบสองก็อัดตีนเอาเคลียร์ไปบางๆมันเจ็บตีนมันนะครับบ่ให้มันขอใส่กรอบ เห็นไหมครับหลังมันเพียงกัน นี่ครับพี่น้อง งานเดี๋ยวออกมาก็สิเป็นจังซี่ครับ ดินทรายเนี่ยนี่แห้งป้านง่ายนะครับ มันบ่ค่อยสักนะครับ มันบ่คือหญ้าหวายหลายๆแล้วก็ดินเหนียวๆมันป้านยากครับ เขาก็เฮ็ดไปเรื่อยจนมันสุดพุ่นล่ะครับบาดเขาก็เกียนตีนมันครับ แต่ว่าถ้าขึ้นขั้นใหม่นี่เขาก็เร่งเมืองน้ำครับเขาปาดข้องจีเมาไปซะก่อนให้มันตรงแล้วเขาก็เร่งเร่งเมืองตีนมันให้มันตีนเสมอกันพอเขาเกียนตีนออกมันก็สิงามนะครับ แบบจานต่อมมันป่านเห็นบ่พี่น้องคลิปที่ เบ้าบนท้ายลง หลังก็สิกลมนะครับ อุ้มดินให้มันเต็มสู่บาทนะครับ ไล่ไปเรื่อยจนสุดครับเฮ็ดแบบเก่าแบบเดิมเนี่ยซ้ำๆไปเรื่อย อันนี้ก็แนะนำมือใหม่ครับสำหรับผู้เขามาติดตามรับชมในคลิปของผม แนะนำได้ซ้ำนี่แหละครับผมจะได้ก็ฝากติดตามผลงานการแสดงกันด้วยครับนี่ผมก็สิป้านไล่ไปให้มันสุดว่านี่ดินม้วนนี่ เอาง่ายๆแจนี่มันต่ำกว่าหมู่ครับแต่ก่อนเอาดินมาฝากไว้เบิดล่ะ เพื่อสิขึ้นขั้นหน้าครับแล้วก็จะไล่มาถมไม้เล็กน้อย แล้วก็เก็บงานเลยครับบาน ทางนั้นก็นายน้ำนะครับกำลังเคลียร์ดินม้วนสูงลงมาถมหมองมันต่ำ อ่ะเดี๋ยวถ่ายคลิปเลี้ยวให้เพื่อนเบิ่งก่อนพี่น้อง อุ้มจะได้ก็ได้อุ้มให้มันเต็มใบมีดบ่ให้มันซักนะครับ เอาไปก็มียกใส่น้อยหนึ่งก็สิเป็นตะเมิงล่ะครับ